เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่ก็คือเสียงพ่อใหญ่เต่า เฮ็ดสวนเฮ็ดไร่ก็มีแต่ทุกข์ทุกข์ทุกข์ปุ๋ยที่เขาบอกว่าดีก็ใส่เบิดแล้วแห่งทุกข์บ่สมใจนำเขาจักเทื่อ
ได้ยินข่าวว่าเขาไปซื้อปุ๋ยอยู่ร้านสบายดีชอป ปุ๋ยงูดำ นาริตา งามหลาย จนเขาซากันเบิดอำเภอตั่วล่ะผู้ใหญ่เต่า
ข้อยก็ใช้ปุ๋ยนาริตาคือกัน เขียวดี ได้ผลผลิตดีและได้ข้าวหลายหลาย สมกับคำล่ำลืออีหลีครับ ปุ๋ยเขาดีอีหลีครับ
ข้อยก็ใช้ปุ๋ยนาริตาคือกัน ใช้กับมันสำปะหลังกับปาล์มน้ำมัน ต้นเขียว หัวใหญ่ ปาล์มทะลายใหญ่ใหญ่
ข้อยก็ใช้ปุ๋ยนาริตาคือกัน ใช้กับยางกับข้าวโพด ข้าวโพดฝักใหญ่ได้หลายหลาย ยางน้ำออกดีดี
เดี๋ยวสิบอกยายแสงกับอ้ายรุ่ง อ้ายมงคล มาใช้ปุ๋ยนาริตาคือกัน
ใส่ปุ๋ยนาริตาเด้อพี่น้อง
ซื้อได้ง่ายง่าย มีขายทุกอำเภอ ที่ร้านสบายดีชอป สาขาน้ำยืน เดชอุดม ทุ่งศรี น้ำขุ่น นาจะหลวย บุณฑริก ซื้อได้ทุกสาขางามอีหลีเด้อจ้า